กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับคลิปนะครับวันนี้ก็ จะมาปล่อยพระเครื่องนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ พระแท้ราคาถูกนะครับหลักร้อยทั้งคู่เลยนะครับเป็นพระ นิยมนะครับยอดนิยมของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ ช่วงนี้ก็กระแสหลวงพ่อรวย เปิดมาต้นปีก็ร้อนแรงนะครับเพราะว่า ได้ข่าวว่าคนจีนนะครับ เข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็มา เช่าหานะครับตามหาพระเครื่องหลวงพ่อรวยหลากหลายองค์เลยนะครับ หลากหลายรุ่นเลยนะครับ เซียนหลวงพ่อรวยส่วนใหญ่หลายคนก็ ขายพระนะครับให้คนจีนเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับพระเครื่องหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ก็มาแรงนะครับแล้วก็หายากนะครับหลายรุ่น เป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติเยอะนะครับ วันนี้ก็ มาแบ่งปันนะครับ2องค์นะครับ2องค์นะครับ เป็นรุ่นที่ แท้นะครับพระแท้นะครับแล้วก็นิยมนะครับนิยมราคาไม่แพงนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ทรงเสมานะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับ ก็อันนี้ก็พร้อมเลี่ยมให้สวยๆใหม่ๆเลยครับสวยมากนะครับ เป็นเหรียญรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับ จัดสร้างปี 2561นะครับนี่ครับผิวไฟนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยวิ้งเลยนะครับ ก็เป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับหลวงพ่อรวยนั่งเต็มองค์ นี่ครับเป็นพระเป็นรุ่นที่สวยงามนะครับแล้วก็นิยมนะครับนิยมมาก นี่ครับเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ แล้วก็มีนกยูงนะครับ อยู่ด้านล่าง2ตัวนะครับ เนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่แกะพิมพ์แล้วก็ออกแบบได้สวยงามนะครับสวยงามมากนี่ครับดูครับ ลวดลายดูสวดทรงใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ก็จะส่องยากหน่อยนะครับเพราะว่าติดเลี่ยมอันนี้เลี่ยมให้แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วง นี่เก็บผิวเรียบร้อยนะครับเหรียญนี้ก็ ผิวพระก็สวยมากนะครับสวยมากเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ครับ ใหม่ๆเลยนะครับเก็บผิวไม่ต้องห่วงว่า ผิวพระจะมีปัญหาอะไรนะครับสภาพเต็มร้อยเลยนะครับ สวยมากนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับรวยหมื่นล้านนะครับรวยหมื่นล้าน ปี 2561นะครับนี่ครับนี่ครับดูความสวยครับ วิ้งวิ้งเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ปล่อยราคาหลักร้อยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยครับ รุ่นรวยหมื่นล้านนะครับเนี่ยครับจะมีเขียนด้านหลังรวยหมื่นล้านนะครับ นี่ครับวัดหัวคุ้งออกวัดหัวคุ้งนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ องค์นี้ก็ออกวัดหัวคุ้งไม่ได้ออกวัดตะโกนะครับแต่ก็นิยมนะครับนิยมมาก ราคาถูกด้วยนะครับ ชื่อดีนะครับใครที่อยากรวยหมื่นล้านเนี่ยลองเช่าบูชาได้นะครับพระ ดีมากนะครับรุ่นนี้นี่ นิยมนะครับเป็นรุ่นที่นิยมในตลาดเลยนะครับ นี่ครับดูความสวยของเหรียญนะครับเงาเงาเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใน Shopee และ Lazada มีแค่เหรียญเดียวแล้วก็ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องแต่ว่าเหลี่ยม นี่ครับเหลี่ยมเก็บผิวให้ อย่างดีอย่างสวยเลยนะครับเหรียญนี้นี่ โอ้โห เด็ดมากนะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้นะครับทิ้งลิงก์ Shopee Lazada ไว้ให้ อีกเหรียญหนึ่งที่นำมาแบ่งปันเช่าบูชากันนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเหรียญ ยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญกฐินนะครับเหรียญแจกกฐินนะครับปี58นะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นกฐินที่ยอดนิยมลำดับต้นๆของหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ อันนี้ก็แท้ท่านนะครับหลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับ เป็นเหรียญกฐินหนึ่งในไม่กี่รุ่นนะครับที่นิยม รุ่นแรกๆนี่ รุ่นลำดับต้นๆก็จะมีกฐิน57ครับไก่กระซิบนะครับ นี่ครับแล้วก็กฐิน58ครับแล้วก็กฐิน ยืนนะครับปี55นะครับถ้าจำปีไม่ผิดที่นิยมมากนะครับ ก็เป็นแจกในพิธีนะครับเหรียญอันนี้ก็ เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับเหรียญนี้นะครับทรงรูปไข่หลวงพ่อหันเฉียงนะครับด้านเฉียงแล้วก็ เอกลักษณ์ก็ที่เขาเรียกว่ากฐินห่มคลุมนะครับก็คือหลวงพ่อจะห่มคลุมจีวรนะครับ ตัวของหลวงพ่อนะครับ สวยงามครับอันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำยอดนิยมนะครับ ถ้าใครเช่าหาพระเครื่องหลวงพ่อรวยนะครับก็จะรู้ครับว่ารุ่นนี้ก็นิยมมากนะครับ นี่เป็นหนึ่งในรุ่นที่ ถ้าใครเข้ามาเก็บพระหลวงพ่อรวยก็ควรจะมีเก็บนะครับเพราะว่า สวยและมีเอกลักษณ์นะครับออกแบบได้ดีมากนะครับพิธีดี เป็นเหรียญที่เกิดจากความตั้งใจนะครับทำแจกญาติโยม มาทำบุญนะครับวัดตะโกนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับทองแดงรมดำ สภาพผิวยังสวยสวยมากเลยนะครับสวยมาก นี่ครับทองแดงรมดำนะครับ ดูนะครับ นี่ริ้วรอยดู เส้นคมต่างๆนะครับคมมากนะครับ เส้นผมหลวงพ่อนะครับนี่ครับ ดูผิวพระยังสวยเลยนะครับยังสวยอยู่ นี่ครับกฐินห่มคลุมนะครับ ก็ใครก็แนะนำนะครับใครที่ไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์ ผมแนะนำเก็บรุ่นนี้เลยนะครับยังไงก็ควรมีนะครับเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนี้สวยมากนะครับนี่ครับเห็นหน้าหลวงพ่อรวยชัดเจนด้วยนะครับนี่ครับ แกะพิมพ์อะไรได้สวยคมนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับนี่ครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโกนะครับ อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ สังเกตนี่ครับโค้ดตอกนะครับด้านบน นี่ครับ คมลึกนะครับพระแท้ 100% นะครับ นี่ครับกฐิน58นะครับ2558นะครับนี่ครับ งดงามมากอันนี้ก็เป็นรุ่นที่เอามาแนะนำนะครับให้ลองเก็บดูนะครับสวยครับ โอ้ด้านหลังสวยมากเป็นขึ้นลุงม่วงเลยนะครับ นี่ครับผิวกำลังเริ่มลุงเลยนะครับสวยมากนะครับเหรียญนี้ หลักร้อยนะครับนำมาปล่อยหลักร้อยนะครับ แนะนำเลยนะครับกฐินยอดนิยมนี่ควรมีเก็บปี58นะครับ แนะนำนะครับ2รุ่นครับ กฐิน58ห่มคลุมนะครับแล้วก็ รวยหมื่นล้านพร้อมเลี่ยมนะครับสวยมากนะครับ ก็ปล่อยเช่าใน Shopee และ Lazada นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เก็บปลายทางได้นะครับไม่มีปัญหาครับรับประกันแท้ 100% นะครับทุกองค์นะครับในร้านผมนะครับ ก็ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าพระเก๊ผมคืนเต็ม 100% นะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีหักเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เหรียญสภาพสวยๆนำมาแบ่งกันนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ มีอะไรฝากติชมกันไว้ได้นะครับด้านล่างนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบพระคุณครับ